นี่ แน่นๆ โอเค เดิมเลยอ่ะเป็นเบนซินถูกไหมพี่
เป็นเบนซินล้วนใช่ครับ
แล้วก็ซื้ออีกคันหนึ่งที่เป็นเทอร์โบมาถูกไหมพี่
ใช่ครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัว Turbo ในเมืองไทยไม่มีใครเขาออกกันเพราะ 21 ล้าน
อ่า ครับผม
ซึ่ง V10 กระดาษเราจากการหาให้ลูกค้าได้ในราคา 3 ล้าน 5 แล้วลูกค้าก็
3.5 ล้าน
swap ของ ซึ่งทำให้รถคันนี้จบอยู่แค่
อ่าฮะ
10 ล้านต้นๆและ
อ๋อโอเค
ตอนนี้เราก็เลยได้ Panamera คันที่แรงและเร็วที่สุดในประเทศไทยสำหรับโมเดล
ครับผม
971 ถึงคุณจะเป็นพานาตัวไหนก็ตามอะครับ ถ้าไม่ใช่ Turbo ยังไงก็ไม่แรงครับ
อ๋อโอเคก็คือ save ไปประมาณเกือบ10 ล้านเลยป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Porsche ที่แรงที่สุดในประเทศไทยนะนั่นก็คือ Porsche Panamera Turbo วันนี้ก็อยู่กับพี่ใหญ่ V10 นะครับพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้พี่ใหญ่ก็ได้ทำเสร็จแล้วแต่ทีนี้เนี่ยพี่ใหญ่เองก็อยากให้น้องบอลซึ่งเป็นคนที่ว่าได้ลองขับรถค่อนข้างเยอะและหลากหลาย
ครับ อ่า
และได้ test รถหลายรุ่นแล้ว
ครับพี่
อยากให้มาลอง
ครับผม
Porsche Panamera คันที่แรงและเร็วที่สุดในประเทศไทย
ครับผม
ซึ่งคันนี้ออกห้าง 21 ล้าน ที่ไหนไม่มี V10 เรามีและที่ไหนทำไม่ได้เราทำได้และจบแล้วด้วย
ครับ ครับผมได้เดี๋ยวขออนุญาตไป
ลองครับ
test Porsche 20 ล้านหน่อยนะพี่
ครับได้เลยครับ
เพื่อนเดี๋ยวลองไป test กันมาดูซิว่า Porsche Panamera Turbo คันที่แรงที่สุดในประเทศไทยจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อบนรถเลยครับผมไป
ได้ครับไป
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Porsche Panamera Turbo รถที่แรงที่สุดในประเทศไทยนะครับอันนี้ถามพี่ใหญ่เพิ่มคันนี้เป็นมายังไงทำไมถึงเข้ามาทำที่ V10 อ่ะพี่ใหญ่
คันนี้ลูกค้าเองก็ได้ทำการไปแต่งเดิมเป็นเบนซินล้วน
ครับพี่
แล้วพอไปแต่งเสร็จแล้วแต่งยังไงมันก็ไม่แรง
ครับพี่
และได้มาปรึกษาพี่ใหญ่ว่าผมอยากแรงทำยังไงดี
อ่าฮะ
พี่ใหญ่ตอบเลยว่าถ้าจะแรงต้องแรงโดยกำเนิด ซึ่งแรงโดยกำเนิดก็คือ
ครับ
Turbo เท่านั้นครับ
ครับผมก็คือคันนี้ เดิมเลยอ่ะเป็นเบนซินถูกไหมพี่
เป็นเบนซินล้วนใช่ครับ
แล้วก็ซื้ออีกคันหนึ่งที่เป็นเทอร์โบมาถูกไหมพี่
ใช่ครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัว Turbo ในเมืองไทยไม่มีใครเขาออกกันเพราะ 21 ล้าน
อ่า ครับผม
ซึ่ง V10 กระดาษเราจากการหาให้ลูกค้าได้ในราคา 3 ล้าน 5 แล้วลูกค้าก็
3.5 ล้าน
swap ของ ซึ่งทำให้รถคันนี้จบอยู่แค่
อ่าฮะ
10 ล้านต้นๆและ
อ๋อโอเค
ตอนนี้เราก็เลยได้ Panamera คันที่แรงและเร็วที่สุดในประเทศไทยสำหรับโมเดล
ครับผม
971 ถึงคุณจะเป็นพานาตัวไหนก็ตามอะครับ ถ้าไม่ใช่ Turbo ยังไงก็ไม่แรงครับ
อ๋อโอเคก็คือ save ไปประมาณเกือบ10 ล้านเลยป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ คือไม่ว่าคุณอยากจะใส่ชุดแต่ง หรือว่าอยากจะแรงสามารถปรึกษาพี่ใหญ่ได้ตลอดที่เพจ V10 กลาดครับ
ครับพี่เดี๋ยวขอกดนิดนึงนะพี่
ลองได้เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Sport Plus นะเพื่อนเดี๋ยวมาลองวิ่งดูซิว่าจะแรงจริงหรือเปล่าเนาะ ประมาณนี้พอเพื่อนนิดหน่อยพอโอ้แต่กดจริงๆนี่คือมันแรงมากเลยนะพี่
มันแรงด้วยพื้นฐานของเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งพี่ใหญ่บอกกันเลยว่าถ้าคุณจะขับเครื่องยนต์ตัวนี้คุณต้องจ่ายเงินไม่ต่ำกว่า 20 ล้านแน่นอน
โอ้โห
เพราะเครื่องยนต์บล็อกนี้อยู่ใน Lamborghini Urus
อ่าครับพี่
หรือ Bentley
ครับพี่
ตัวสปอร์ตครับ
เดิมเลยอะที่เป็นเบนซินอะมันแรงเท่านี้ไหม
เดิมที่เป็นเบนซินอยู่ประมาณ 300 กว่าม้าครับ
อ่าฮะแล้วพอมาเป็น Turbo อะพี่
Turbo ก็ประมาณ 500 กว่าม้าแต่สามารถ
โอ้โห
remap ไปแล้วได้มา 700 กว่าเกือบ 800 ที่ล้อครับ
แต่คันนี้ยังไม่ได้ remap ถูกไหมพี่
ยังครับยังเพราะคันนี้เนี่ยเราจะทำโปรเจกต์แรงและเร็วที่สุดในประเทศไทยครับ
โอ้แค่นี้ก็แรงแล้วนะพี่แค่นี้ก็แรงแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs> เพื่อนโอ้โหครับผมและอย่างคันนี้เขาย้ายของ Turbo มาใส่ทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นชุดพวงมาลัยเรือนไมล์ทุกอย่างก็เขียนว่า Turbo นั้นเพื่อน
ใช่ครับ
คือตรงเนี้ยทุกอย่างก็เป็นแบบเป็นของ Turbo หมดเลยอะ
ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายแพงไหมพี่ใหญ่
ค่าใช้จ่ายคันนี้อยู่ที่3.5 ล้านครับ
3.5 ล้านแล้วระยะเวลาพี่ใหญ่
ใช่ครับ แล้วเวลาจริงๆแล้วเราทำอยู่ประมาณไม่ถึง1 เดือน
โอ้ไม่ถึง 1 เดือน
แต่ว่า คันนี้พี่อาจจะเสียเวลาเรื่องของหลังคาเพราะคันนี้รถลูกค้าไม่มีหลังคาแก้วมา
อ๋อ
ซึ่ง V10 กะลาดเราได้ทำการย้ายหลังคาแก้วโดยวิธีเจาะเม็ดรีเบตและทำตามมาตรฐานโรงงานครับ
ครับผมก็คือเราไม่ใช่วิธีการแบบเลาะตะเข็บออกถูกไหมพี่
ตัด ไม่ครับเราไม่ทำอย่างนั้นครับ
อ๋อโอเคอันนี้ก็คือเขาใส่ option ก็คือเป็นหลังคาแก้วด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับเดิมไม่มีครับ
เดิมไม่มีอ๋อก็คือทำหลังคาแก้วเพิ่มไปด้วยแล้วอย่างผมได้ยินมาว่าถ้าเกิดเป็นตัวไอ้
ใช่ครับ
Panamera Turbo อะตัวสปอยเลอร์ท้ายอะมันจะเป็นแบบกลางออกถูกไหมพี่
ใช่ครับการเป็นกันดั้มเลยครับ
อ่าฮะไอตัวนั้นมันทำยากไหมพอแบบมาแปลงใส่คันเนี้ย
ต้อง คือมันเป็น standard ของโรงงานแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะใส่ชุดแต่งเดี๋ยวพี่ใหญ่ขึ้นรูปให้ดู
อ่าครับพี่ อ่าครับ
ปกติโดยทั่วไปอะครับพนาธรรมดามันจะแค่ยกขึ้น
อ่าใช่พี่
แต่พี่ใหญ่สามารถโปรแกรมระบบและสามารถสั่งมาให้ลูกค้าได้ซึ่งคุณสามารถหล่อและอย่าง
อ๋อ
Turbo ได้เลย
ครับผม
โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร
ครับผม
และสามารถจบที่ V10 กะลาดที่เดียว
ครับผมก็คือมันจะแตกต่างกับตัว Panamera ทั่วไปถูกไหมพี่
แตกต่างกันเยอะมากเลยครับสวยต่างกันเยอะ
ครับผมคือสปอยเลอร์หลังอะถ้าเกิดเป็นตัว Turbo อะมันจะขึ้นแล้วมันจะกางฉีกออกมาอย่างเงี้ยเพื่อนเหมือนมันเป็นปีกอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น
ใช่ครับใช่เดี๋ยว ปีกครับ
Panamera ธรรมดามันจะแค่กระดกขึ้นหัวพี่
ถูกต้องใช่ครับใช่
ก็คือจะแตกต่างกันเลยนะเพื่อน
มันเป็นการเพิ่ม downforce ของรถครับ
อืมครับผมครับผมแล้วคันนี้พอเราย้ายเครื่องทุกอย่างมาใส่แล้วอะเราต้อง test handling อะไรบ้างอะพี่ใหญ่
คือซึ่งโครงสร้างเดิมลูกค้าไม่เสียหายอยู่แล้ว
อ่าครับพี่
การที่เรา test handling เนี่ยก็ test การขับตามปกติครับไม่มีอะไร
อ่าครับผม ครับผมก็คือตอนนี้รถมัน complete car เหมือนรถป้ายแดงเลยถูกไหมพี่ใหญ่
ถูกต้องใช่ครับใช่
อืม โอ้แต่แรงมากเลยนะเพื่อนแค่แบบผม กดไปประมาณสัก30%นะเพื่อนคือยังแบบไม่กดเต็มเท้าเลยอะรู้สึกว่าแรงแรงมันเยอะมากเลยแรงถีบอะ
แรงถีบเยอะจริงๆครับ
ใช่ใช่ คันนี้เจ้าของเขาจะแต่งอะไรอีกไหมพี่ใหญ่
คันนี้เจ้าของน่าจะทำโปรเจกต์เร็วเร็วที่สุดในประเทศไทยครับ
อ๋อคือรอ remap ถูกไหมพี่
ใช่ครับซึ่งคันนี้พี่ใหญ่บอกเลยว่าเบรกอย่างเดียวก็1.4 ล้านแล้วครับ
อันนี้เปลี่ยนเบรกมาด้วยเหรอพี่
เรียบร้อยแล้วครับเป็นเซรามิกครับ
อ๋ออันนี้คือเปลี่ยนเบรกมาด้วยเป็นเซรามิก
ใช่ครับ
แล้วอย่างช่วงล่างอ่ะพี่ใหญ่ต้องทำเพิ่มไหม
ช่วงล่างไม่จำเป็นครับเพราะเขาแรงโดยกำเนิดช่วงล่างเขาเอาอยู่ไม่เหมือนกับบางคนที่ว่าซื้อรถตัวธรรมดาแล้วมาเซ็ต
อ่า อ่าครับพี่
การที่แรงโดยกำเนิดมันเอาของมันอยู่อยู่แล้ว
อ่าครับพี่ คือช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างแบบ ถุงลมถูกไหมพี่
เป็นถุงลมของ Turbo ครับ
อ๋อก็คือจะแตกต่างกับตัวเบนซินถูกไหมพี่
อ๋อแตกต่างครับแตกต่างทั้งหมดเลยครับทุกระบบการเซ็ตช่วงล่างอะไรคือเขาทำมาสำหรับรับรถที่สามารถขับด้วยความเร็ว340 350 ได้ครับ
อ๋อ อ่าครับผม บอกก่อนนะว่าไมล์คันนี้มีถึง350กิโลเมตรเลยนะเพื่อนถ้าเกิดเป็นตัว Panamera ธรรมดามีแค่300ถูกป่ะพี่ใหญ่
ใช่ครับใช่
อันนี้คือความแตกต่าง <laughs> เพื่อน คันนี้คือขับสี่ด้วยป่ะพี่
คันนี้ขับสี่ใช่ครับ ดูครับ
โอ้โหทุกคน อันนี้คือผมกดไปยังไม่ครึ่งคันเร่งอ่ะเพื่อนมันยังดึงขนาดนี้อ่ะ
แล้วในจากที่เราประสบการณ์ในการ test รถมาครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับซุปเปอร์คาร์ที่น้องได้ลองไป test หลายๆคันมา
โอ้โห เอาจริงนะมันแตกต่างกับพวกแบบ Lamborghini เครื่อง V10 NA เยอะมากพี่
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าคันนี้รู้สึกว่าแรง G มันค่อนข้างเยอะมากเวลามันดึงอะ
ใช่ครับซึ่ง
แล้วก็ช่วงล่างมันแบบค่อนข้างนุ่มมากเลยอันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าช่วงล่างตัว Panamera Turbo อะคือมันนิ่งมาก
คือเป็นแรงสไตล์รถบ้านครับ
อ่าครับพี่ครับพี่เนี่ยทุกคนคือถนนน่ะมันไม่ใช่ถนนที่แบบลาดยางมะตอยนะเป็นถนนแบบพื้นคอนกรีตอ่ะทุกคนลองดูดิเราแทบจะไม่เห็นแบบความสะเทือนของรถเลยอะ เออเนี้ยช่วงล่างแบบแม่งดีจริงเพื่อนๆคันนี้ออกห้างคือ20ล้านหน่วยพี่
21 ล้านใช่ครับ
21ล้านนั้นเพื่อนโอ้โหสำหรับใครที่ขับ
ใช่ครับ
Panamera อยู่แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ใหญ่ฝากอู่ V10 หน่อยพี่ปกติทางอู่ทำอะไรบ้างพี่
ทางอู่ก็ทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับไม่ว่ารถชนรถทำสีหรือใครอยากแต่งรถอยากแรงหรืออยากหล่อพี่ใหญ่จัดให้ได้หมดสำคัญที่สุดก็คือเราชำนาญเรื่องโครงสร้างตัวถังอลูมิเนียมและโครงสร้างโมโนคอกที่อยู่ในรถซุปเปอร์คาร์และรถรุ่นใหม่ๆพี่ใหญ่สามารถจัดการให้ลูกค้าทุกคนได้ครับ
ก็คือ V10 ไม่ได้มีเฉพาะแค่ซ่อมรถถูกไหมพี่
ใช่ครับ V10 สามารถแต่งรถให้ลูกค้าได้ด้วย
อ๋อ ก็คือเอาเป็นว่าใครที่อยากจะแต่งเครื่องวางเครื่องหรือว่าจะซ่อมเปลี่ยนสีสั่งของแต่ง <laughs> ทำได้หมดถูกไหมพี่
ทำได้หมดจบที่เดียวครับ
ทำได้หมดเลย โอเค ประมาณนี้นะเพื่อนวันนี้ก็มาลอง feeling ความรู้สึกให้ดูเนาะกับเจ้า Porsche ตัว Panamera รุ่น Turbo นั้นเพื่อนอ่ะคันนี้ออกห้างก็ 21 ล้านนะ เป็นว่าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะแต่งรถซ่อมรถทำสีรถก็สามารถเข้าไปได้กันที่ทางอู่ V10 กะลาดนะเพื่อนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย